สิ่งที่ผมชอบที่สุดหรือเปล่าคืออะไร คือแม่ง Smart Cab แต่ผมก็จะพูดถึงออปชันคันนี้ว่ามันคุ้มยังไงทำไมผมถึงต้องแนะนำคุณ สวัสดีครับ ผมดอนนะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม วันนี้อยู่กับ TOYOTA HILUX VIGO สองจุดห้า ดีเซลตัว E นะครับ แล้วก็เป็น Smart Cab ด้วย เกียร์ธรรมดาปี ศูนย์เก้า นะ ใครที่เป็นสาวก Vigo เนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ชอบรถกระบะสไตล์นี้นะฮะ ก็ลองดูกันนะครับว่าซื้อไปทำอะไรนะครับ ก็ผมจะบอกฟังก์ชันให้แล้วกัน คันนี้ถ้าเกิดพูดแบบไม่สนใจอะไรเลย สิ่งที่ผมชอบที่สุดหรือเปล่าคืออะไร คือแม่ง Smart Cab คือปกติเนี่ย รุ่นนี้มันจะมีทั้งแบบนี้กับแบบธรรมดานะ ซึ่งคันที่ผมได้ขายไปเนี่ย ราคา สามสิบห้า เหมือนกันเนี่ย ดันเป็นธรรมดา แต่พอมาถึงคันนี้ได้เป็น Smart Cab ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าใครที่ได้คันนี้ไป มันคุ้มตรงที่ว่าได้ออปชันพวกนี้เข้ามา แล้วที่สำคัญเนี่ย มันยังมีออปชันอื่นๆ ที่ผมคิดว่าคุณจะคุ้มแน่สำหรับคันนี้ ถึงแม้ว่าใจผมจะยังอยากให้คุณมุ่งไปที่รถยี่ห้ออื่น แต่ผมก็จะพูดถึงออปชันคันนี้ว่ามันคุ้มยังไง ทำไมผมถึงต้องแนะนำคุณนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันเลยสำหรับคันนี้นะครับ ได้ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ไปเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่ล้อแม็กที่ธรรมดาทั่วไปนะครับ เป็นล้อแม็กที่ Luxury นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนอาจจะรสนิยมแปลกๆนะ แต่ผมชอบล้อลายนี้มาก แล้วยิ่งกับรถสีดำเนี่ย แล้วเขายิ่งติดโครเมียมตรงนู้นตรงนี้เนี่ยทำให้มันเข้ากับล้อกับรถของเขามาก ปกติคุณจะเห็นแต่ล้อซิ่งสีทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ลูกค้าคนนี้ลูกค้าคนเก่าเนี่ยเขาเลือกล้อได้สวยมาก แถมเป็นขอบ ยี่สิบ อีก ขอบ ยี่สิบ ใครที่เล่นล้อแม็กก็น่าจะรู้ว่าราคาก็สูงนะฮะ โอเค มาดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าเนี่ยใส่กิ้ง ใส่กิ้งแบบเดิมโรงงานโดยที่ไม่ได้ขัดอะไรเลยนะครับ มีแค่โครเมียมเนี่ยที่ติดเพิ่มเข้ามานะฮะ แล้วก็พวกนี้ไม่มีแตกหักเลย กระจังหน้านะครับ ใส่กิ้งไม่มีแตกหัก แล้วก็ช่องตรงเนี้ยรังผึ้งอะไรสวยมากนะครับ ไม่มีแตกหัก โลโก้อะไรอยู่ครบ ด้านล่างก็ช่องอะไรต่างๆอยู่ครบ ไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกัน ไฟเนี่ยใส่กิ้งเดิม ใส่เดิมแบบไม่ได้ขัดเลยนะ มีอันนี้ติดมาให้เป็นโครเมียมเป็นของแต่งของเขานะ กระจกตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ กระจกตรงนี้ยังอยู่ ก้านเกินอะไรไม่มีแตกหักนะทุกคน แล้วก็ไฟสปอตไลท์สองด้าน ใสไม่มีแตกหัก รังผึ้งด้านล่างก็เหมือนกัน ไม่มีแตกหักเลย จมูกของเขาเนี่ยจะใส่แบบนี้มา จะใส่เป็นชุดโครเมียมมาให้นะแล้วก็ไม่มีแตกหักโครเมียมไม่มีลอก ฝากระโปรงเนี่ยเขาสติกเกอร์ทับลายเคปล่ามานะ เอาจริงก็เท่ไปอีกแบบนะทุกคน เท่เท่ไปอีกแบบจริงๆก็ ทำไมคนถึงชอบพวกวีโก้อีซูกันมากก็น่าจะเป็นความเท่ที่เราไม่สามารถบรรยายได้นะครับก็คือถ้าใครมีเงินถึง ไม่ลำบาก หรือว่า มีรายได้ระดับหนึ่งเนี่ยถ้าอยากจะได้จริงๆก็มาเอาแต่ถ้าใครยังรายได้ไม่คงตัวเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะ ผมก็อยากให้ลองดูเป็นรุ่นอื่น บี ที Navara อะไรอย่างนี้แล้วแต่คันนี้เรามาดูกันก่อนแล้วก็อันนี้เป็นชุดแต่งของเขามานะครับเป็นของแต่งของเขามาซึ่งไม่ได้มาจากโรงงานอันนี้ของเดิมจากโรงงานอันนี้โครเมียมเนี่ยยังไม่มีลอกเลยไม่มีรอยเบียดข้างๆเลยกระจกอะไรไม่มีแตกนะฮะ มาดูตรงนี้กันบ้างอ่าตรงนี้โครเมียมจะลอกเห็นเนื้อเหลืองๆข้างในนะครับ อันนี้อันนี้เป็นของแต่งนะถ้าถอดออกมาก็เป็นสีดำเหมือนเดิมแต่ว่าตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยของเดิมโรงงานของเขา นิดนึง โป่งเนี่ย โป่งเนี่ยสันเป็นสันเลยนะฮะไม่เคยผ่านการ เฉี่ยว นะจนแตกหักมานะสันต่างๆอะไรเดิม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 หมดเลย นะครับ ประตูนี่เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ ฟิล์มอะไรติดมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเลย นะแล้วก็มาดูตรงนี้ฝาถังน้ำมันเนี่ยอันนี้เขาติดมาให้ติดมาเพิ่มเป็นของแต่งนะครับ โป่งด้านนี้ก็ทรงสวยมากนะครับ ทรงสวยไม่มีแตกหักทรงดีสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ไฟท้ายอะไรเนี่ย ใสกิ้งนะไม่มีแตกหัก แล้วก็ตรงนี้ของแต่งเขาเนี่ยอาจจะมีถลอกลอกมาหน่อยนะครับบันไดอันนี้ติดมาจากของลูกค้าเลยนะครับก็สภาพยังใช้งานได้ดี นะฮะขอบขอบนี้เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลย ตรงนี้นี่โครเมียมยังไม่มีลอกเลยนะฮะ อ่าเรามีโลโก้อยู่เดี๋ยวเราจะติดให้ตอนมาเนี่ยฝาท้ายเนี่ยสภาพไม่สวยเลยนะฮะสภาพสีซีดๆอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็เลยต้องถอดโลโก้ถอดอะไรต่างๆเก็บไว้นะครับแล้วก็เก็บสีให้นะครับแต่ก็ทุกคนไม่ต้องกังวลคันนี้ไม่ได้ชนแต่ว่าเราต้องเก็บสีให้ใหม่เพื่อความสวยงามนะครับผมก็บอกมา ไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็เรามาดูนี่กัน รอยอาร์คอะไรเนี่ยยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับรอยอาร์คอยู่ครบ เราไปดูตรงนี้ต่อไฟอีกด้านหนึ่งนะฮะ ไฟใสกิ้งนะครับไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านในโครเมียมด้านนี้ไม่มีลอกเลย สติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบ ด้านนี้นี่ทรงเนี่ย detail เนี่ยสวยมาก detail รายละเอียดเป็นรายละเอียดโป่งอะไรยังอยู่ครบไม่มีแตกหัก ทรงดีทรงดีนะ ประตูก็เปิดใช้งานได้ปกตินะฮะ ตรงนี้นะครับโครเมียมไม่ลอกเลยแล้วก็มือเปิดของเดิมเนี่ยยังไม่มีแตกหักนะครับ กระจกอะไรฟิล์มอะไรยังอยู่ครบ ฝั่งนู้นเนี่ยตรงนี้จะอยู่ครบนะแต่ฝั่งนี้จะหายไปอันหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นจะมีครบเลยอันนี้หายไปด้านหนึ่ง เอ่อของแต่งอะไรยังอยู่ครบโลโก้อะไรต่างๆอยู่ครบตรงนี้ไม่มีเบียดมาทรงอะไรต่างๆได้หมด แล้วก็โป่งอะไรเนี่ยทรงอะไรต่างๆได้หมดได้หมดนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะสำหรับภายนอกเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นะครับ ภายในเนี่ยทุกคนอาจจะงงว่าทำไมต้องเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาเพราะว่า อาป๋านั่งมากับเรานะครับ ก็เลยเอานี้มาลองกันเปื้อนหน่อยนะฮะ อันนี้คือสภาพเบาะนะครับเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับสภาพไม่มีฉีกขาดไม่มีสกปรกเลยสะอาด นะแล้วก็รอยอะไรอะริ้วรอยอะไรต่างๆโครงสร้างยังเป็นของเดิมๆหมดเลย ใช้งานได้ปกติ แล้วก็นี่ครับเปิดใช้งานได้ปกติ ตรงนี้ก็คือยังไม่มีห้อยนะครับ โอเคแล้วก็มาแผงประตูกัน ตรงนี้จะเป็นลำโพงเนี่ยซึ่งเขาติดเพิ่มมานะครับก็คือลูกค้าท่านนี้ก็เป็นคนดูชอบแต่งรถนะครับ แต่จากการนั่งอะไรเงี้ยจากการขับขี่ผมรู้สึกว่าสภาพช่วงล่างดีมากแล้วก็คือคันนี้เป็นคันที่ล้างจอดด้วยอารมณ์เหมือนรถใหม่เหมือนพวกซิตี้เหมือน วีออสที่ ซื้อมาแล้วล้างจอดขายอย่างเดียว นะฮะปกติ VIGO เนี้ยบางครั้งต้องทำช่วงล่างทำอะไรคันนี้แทบจะไม่ได้แตะอะไรเลยนะครับ โอเคแล้วก็แผงประตูเนี่ยสภาพดีสะอาดมาก นะฮะไม่มีรอยขีดข่วนตรงนี้ไม่มีรอยขาดนะครับ มือจับอะไรไม่มีแตกหักกระจกไฟฟ้าไม่มีแตกหักเลย ไม่มีแตกหักไม่มีแตกหัก สะอาดไม่มีแตกหัก สันยังเป็นสันอยู่เลยนะลำโพงก็ ไม่มีแตกหักนะสภาพดี โอเคครับ แล้วก็มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านนี้จะมีตำหนิตรงนี้ นะครับจะมีตำหนิตรงนี้นะครับ มีตำหนิตรงนี้แล้วก็ลำโพงไม่มีแตกหัก มือเปิดตรงนี้นะครับยังใช้งานได้ปกตินะฮะด้านล่างสภาพใหม่เลยสะอาด ข้างล่างก็สภาพสะอาด โอเคโดยรวมใช้ได้แล้วก็เครื่องเสียงชุดใหญ่เนี่ยสำหรับสายเครื่องเสียงก็น่าจะรู้ว่าเขาก็ติดมาใช้เงินไปหลายตังค์ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ใครที่เป็นคนเล่นเครื่องเสียงเนี่ยถ้าสนใจก็เอาไปแต่ถ้าใครไม่ชอบเครื่องเสียงตัวนี้ก็ถอดเก็บมาไว้ให้พวกเราก็ได้นะครับ พวกเราจะได้เอาไปติดคันอื่นนะฮะแต่ถ้าใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะ ก็ผมว่าหลายคนน่าจะไปต่อไปอะไรกันเองได้นะครับก็คือลองไปต่อเอาดูนะครับสำหรับเครื่องเสียง นี่คือ สิ่งที่ได้อีกอันหนึ่งนะครับที่แถมมากับรถคันนี้ ขอให้ดูพวงมาลัยหน่อย พวงมาลัยนี่ใหม่ สะอาด ไม่มีฉีกขาดไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็คอนโซลหน้าก็เหมือนกันไม่มีแตกหัก แอร์ก็ไม่มีแตกหักเลยสักช่องนะ แล้วก็อันนี้ครับที่ใส่แก้วนะครับ ยังใช้งานได้ปกติ แล้วก็ฟรีฟังก์ชันอะไรอยู่ครบนะครับ ปรับเลนกระจกไฟฟ้าอะไรต่างๆอยู่ครบ แล้วก็หัวเกียร์อะไรไม่มีฉีกขาดหนังอะไรข้างล่างยังอยู่ครบ พลาสติกอะไรไม่มีแตกหักยังอยู่ครบอยู่เลย อันนี้ก็ยังอยู่ครบ ไฟติดหมด แล้วก็ที่ใส่แว่นยังใช้งานได้ปกติ แล้วก็ที่เปิดแอร์อะไรเนี่ย ยังไม่มีความแบบว่าหักด้านในนะ ยังมีความหนืดอยู่ จออันนี้ลูกค้าติดเพิ่มมา อันนี้นะครับ ยังใช้งานได้ปกติ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีความแบบว่า ความ ซีดบ้างนะ นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าลายอะไรยังอยู่ครบ ลิ้นชักเปิดใช้งานได้ปกติ แล้วก็อันนี้ที่ควบคุมเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่ง โอเคครับ ก็สำหรับแผงประตูด้านนี้ก็สะอาดรอยขีดข่วนไม่มีนะ ลำโพงเหมือนกับด้านนู้นเลย แล้วก็มือเปิดกระจกไฟฟ้าร่องอะไรต่างๆ ไม่มีแห้งกลาง ไม่มีแตกหัก อันนี้รอยขีดข่วนรอยขนแมวอะไรไม่มี ไม่มี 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 สะอาด ดูดี ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกหัก แล้วก็เรามาดูตรงนี้กันบ้าง อันนี้เปิด ใช้งานได้นะ ช่องแอร์อะไรยังอยู่ครบเป๊ะอยู่เลย ปรับได้ปกติ ใส่แก้วนะ ไอ้วีโก้สินี่ไงที่บอกนะครับ พวก โลโก้อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียดายเนี่ย สี่ประตูยังไม่ทันอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นเลย ขายไปแล้วลูกค้าเอาแคมรี่ตัวปีใหม่มาเลย ตัวปี สิบสอง สิบสาม นะครับ เอามา turn กับวีโก้สี่ประตูไป สีดำทำสีเสร็จว่าจะถ่ายให้ดูไม่ได้ถ่ายนะฮะ แล้วก็ แคมรี่ก็มีพระอาจารย์นะครับ ลูกค้าเก่าที่เคยออกแคมรี่ตัว ตัวโฉมเดียวกับศูนย์เก้าไปอะนะเขาอยากได้ก็เลยเอาตัวเก่าของเรามา turn นะครับ ตอนนี้เรากำลังแต่งอยู่นะ ตัวใหม่ก็ไปหาท่านแล้ว แล้วก็มาดูเบาะกันบ้างนะครับ เบาะก็สภาพใหม่กิฟเลยนะฮะ ตรงนี้ นะ สภาพใหม่กิฟ แล้วก็สะอาดด้วย รอยขีดข่วนอะไรไม่มี รอยล้มอะไรไม่มีเลยสักนิดเดียว ตรงนี้ก็เหมือนกันสภาพดีนะ สภาพสะอาด อาจจะคนนั่งน้อยด้วยนะครับทำให้ปีกเปิกอะไรไม่ล้มนะครับแล้วก็เกิดจากการทำความสะอาดของฝ่ายตกแต่งนะก็มีส่วนที่เขาช่วยได้เยอะเลยนะครับพี่ๆฝ่ายตกแต่งนะฮะ โอเคตรงนี้ก็ผมปรับให้ดูแล้วนะไม่มีแตกหัก นะครับต่อไปมาดูแคปแคปด้านนี้สวยเลย สวยสะอาดกว่าด้านนู้น ตรงนี้ไม่มีแตกหักลำโพงเลยไม่มีแตกหักสภาพดีไม่มีแตกหัก คือรถคันนี้ยังไงก็น่าจะนั่งประมาณคนเดียวหรือสองคนแค่นั้นแหละครับประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็สำหรับคันนี้เนี่ย ใครที่เป็นคนชอบรถ Vigo อยู่แล้วนะครับ ก็คันนี้เป็นปี ศูนย์เก้า นะฮะ ก็ทุกคนก็ลองดูเอากันนะครับเป็นตัวสูงเป็นตัว PRERUNNER นะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็มาลองดูนะครับว่าไหวไหมกับราคาแล้วก็การใช้งานนะครับโอเคไหมกับการใช้งาน แบบที่คุณต้องใช้เนี่ยระยะยาวอ่ะโอเคไหมกับคุณนะครับคันนี้เราให้ W Smart ให้เหมือนเดิมแต่ผมก็อยากฝากข้อคิดไว้นะครับว่า ถ้าเกิดคุณ เน้นใช้งานบ่อยๆออกต่างจังหวัดหรือว่า คุณเน้นที่จะ พาครอบครัวไปด้วยเนี่ยคุณอาจจะต้องดูเป็นคันอื่นแต่ถ้าคุณอาจจะ อยู่กันสามีภรรยาก่อน นะครับยังไม่มีลูกหรือมีลูกตัวเล็กๆอะไรเงี้ยลูกเพิ่งคลอดอะไรเงี้ยก็อาจจะไปได้นะฮะแต่ถ้าใครเน้นมีครอบครัวใหญ่เนี่ยผมก็ไม่อยากจะแนะนำคันนี้อยากจะให้เอาสี่ประตูหรือว่าเอารถปีใหม่กว่านี้แต่ถ้าใครเอาไว้ใช้แบบเฮ้ยสองคนเนี่ยไปส่งแฟนอะไรเงี้ยหรือส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาลลูกตัวเล็กๆเงี้ยยังพอใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องขอให้แบบว่าคุณสองคนเนี่ยต้องทำงานทั้งคู่นะฮะ เงินเดือนก็ผมผมรู้สึกว่าอย่างน้อยควรจะ หมื่นห้าพัน ทั้งคู่หรือคนหนึ่งหมื่นห้าพันอีกคนหนึ่งจะต้องประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพัน หรือถ้าหมื่นเดียวเนี่ยคุณก็จะต้องมีรายได้เสริม นะครับถึงจะดีคันนี้ถามว่าใช้ระยะยาวไม่ดีหรอ TOYOTA อีซูแบรนด์พวกนี้ดูแลง่ายอยู่แล้วใช้ระยะยาวอะดีแต่ถ้าใครจะติดกับความว่าเฮ้ยต้องขอหน้าใหม่ปีใหม่นะ คุณอาจจะต้องไปเลือกเอาพวก บี ที หรือว่านาวาร่านะครับที่ปีใหม่กว่าแต่ราคาเท่ากันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าใครไม่แคร์คุณแคร์แค่ว่าเฮ้ยผมวีโก้เท่านั้นเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูแลง่ายดูแลดีผมไม่สนหน้าตาผมชอบโฉมนี้ผมบอกเลยคันนี้คุ้มมากอย่างน้อยสิ่งที่คุณได้คือ Smart Cab แล้วก็ วี เอ็น Turbo มีจมูกอะไรที่หลายๆคนชอบพูดถึงนะเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกัน ครับก็เรามาดูสภาพห้องเครื่องกันนะครับรอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบนะครับแผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบนะครับ ฝาเครื่องอะไรเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะฮะตรงนี้นี่เป็นกันทุกคันเลยนะฮะของ Vigo นะครับฝาอะไรไม่มีแตกหักพลาสติกอะไรยังอยู่ครบนะฮะ ฝาเฟออะไรของเดิมๆหมดเลยทุกคนนะอันนี้เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากแลกรถเราก็ยินดีนะ ใครที่แบบว่าเฮ้ย ผมมีรถเก๋ง นะครับอยากจะขอแลกนะ ผมก็ยินดีไม่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่าลองเอามาให้ดูกันก่อน ถ้าเป็นใหม่เดี๋ยวผมจะเพิ่มราคาให้ถ้าเป็นรถปีเก่าก็เดี๋ยวเราดูว่าไหวที่จะเพิ่มเงินเท่าไหร่ นะสำหรับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามแสน ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะฮะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลย สำหรับคันนี้แล้วก็ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุแล้วก็ W Smart ให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับบริการฉุกเฉินนะทุกคนสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ Line ไอ ดี at sign ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์นะครับก็ลองดูนะครับถ้า มาลองขับก่อนก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะมาลองขับดู แล้วก็ผมก็ก็ยอมรับนะว่าถือว่าเป็นรถที่มาไวไปไวนะครับดูตัวอย่างอย่างสี่ประตูเงี้ยก็ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยก็ไปแล้วนะครับใครที่สาวกอยากมาเอามาเอาตอนนี้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องเครดิตเพราะว่าเรายินดีดูเครดิตให้หมด ล่าสุดก็เคสรับเงินสดนะครับก็สามารถออก วี ออส ไปได้แล้วก็ เขาก็ยังบอกด้วยว่า เครดิตดีด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับอยากจะลองขับก็มาที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้เจ้านายผมเหนื่อยแล้วนะผมก็ต้องกลับเต็นท์ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ทำยังไงทำยังไงจะผอม